ขอนำคุณไปพบประสบการณ์สุดพิเศษ กับคฤหาสน์หรูที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครในโครงการ Perfect Masterpiece จุดเด่นของที่นี่ก็คือดีไซน์ในสไตล์โมเดิร์นที่ไม่เพียงแค่หรูหรา แต่ยังสวยงามร่วมสมัย คุณจะประทับใจกับการออกแบบอย่างลงตัว ระหว่างความโอ่อ่าภูมิฐานและความสะดวกสบาย สัมผัสอีกแง่มุมของการใช้ชีวิตอย่างมีระดับ ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติ พร้อม Master Club ที่จะทำให้ช่วงเวลาพักผ่อนของคุณ สมบูรณ์แบบกว่าใคร พบนิยามความเป็น Masterpiece ได้ใน 6 ทำเล รามคำแหง พระราม 9 ราชพฤกษ์ รัตนาธิเบศร์พร้อม 2 ทำเลใหม่ สุขุมวิท 77 รังสิต Perfect Masterpiece ที่เดียวที่ให้คุณค้นพบสิ่งที่ควรค่ากับคำว่า Masterpiece